สวัสดีครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็ทำคะแนน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงจะเหมือนกับคุณครูอีกหลายท่านนะครับได้ทำคะแนนเสร็จเรียบร้อยก็จะอยู่ในช่วงพักผ่อนหรือเตรียมการสอนในภาคเรียนที่สองนะครับ ก็เลยเอาเรื่องง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการนำภาพหรือ ทำภาพและวิดีโอมาใส่กับตัวอักษรอย่างง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋านะครับ ก็เดินเราก็เข้าเว็บไซต์ของ canva dot com เหมือนเดิมนะแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ Presentation นะ สิบหกต่อเก้า เป็นแนวนอนนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาเสร็จเรียบร้อยก็มาเจอหน้านี้ละอ่า ในเรื่องของการออกแบบนะครับ ให้เราคลิกที่องค์ประกอบ นะ เราก็เลื่อนหา ตัวที่เป็นกรอบนะครับหรือเฟรม นะเราก็คลิกดูทั้งหมด นะก็จะมีทั้งวงกลมกรอบแบบต่างๆนะในรูปของโทรศัพท์อะไรได้หมดเลย นะเราก็จะไปหาที่เป็นตัวอักษรนะเจอละตัวอักษรนะครับ ผมก็จะหาชื่อผมเองเอา S S เสร็จแล้วก็ปล่อย S แล้วก็ I นะครับ W A A แล้วก็ตัว T เวลาใส่ไหมจะต้องไม่ต้องใส่นะกรอบเนาะพอให้เห็นนี่นะครับไม่เป็นไรนะถึงแม้จะไม่นั่นเดี๋ยวเราก็เอาลากคุมตรงนี้ นะ แล้วคลิกที่ตำแหน่ง แล้วคลิกคำว่ากึ่งกลางตรงนี้นะครับ Center พอคลิกเสร็จก็จะอยู่แนวเดียวกันละ แล้วเราก็ กดชิปค้างไว้แล้วก็ย่อส่วนออกมาให้มันอยู่ในกรอบ อ่าแล้วก็เลื่อนพอดีพอดี อ่าเสร็จละนะครับ ตัว T ถ้าตัวไหนช่องไฟไม่นั่นก็เราก็กระเถิบนิดหน่อยก็ได้นะครับกดชิปค้างไว้ให้เป็นแนวนอนก็จะเท่ากันเหมือนเดิม ก็จะได้คำว่าสิวัตรละอ่านะครับ ต่อไปเราจะภาพมาใส่ใช่ไหมเราก็ไปคลิกที่ อัปโหลดก็ได้นะครับเราไปเลือกรูปภาพเราอาจจะไปอัปโหลดไฟล์อะไรมาก็ได้นะในนี้ผมอัปโหลดไว้เรียบร้อยผมก็เลื่อนหาผมจะเอาตัวนี้เอารูปภาพนี้ก็ อย่าไปใส่เต็มหน้านะให้ดูให้ขึ้นตัวอักษรนะครับในตัวอักษรตัวนี้อ่าขึ้นมาละ หนึ่งอ่าสอง สาม สี่ ห้าอ่าเห็นไหมแล้วก็ ดูเต็มหน้าจอโอ้โหออกมาสวยงาม เราจะไปใส่ขอบใส่อะไรก็ได้นะครับเอาไปประยุกต์พัฒนาตัวเองนะครับให้ตัวอักษรมันสวยงามยิ่งขึ้น อ่าเห็นไหมเสร็จละง่ายๆ ต่อไปวิดีโอล่ะทำอย่างไรอ่าเดี๋ยวดูวิดีโอเราเพิ่มหน้ากันแล้วกันนะครับ เพิ่มหน้า เราก็จะไปคลิกองค์ประกอบเนาะเราจะไปเลือกตัวอักษรคำว่ากรอบเนาะ เราสมมติเราจะเอาตัวไหนดีเอาคำว่า boy ก็แล้วกันอ่า B นะครับ O ไปเลือกตัว Y ได้คำว่า B O Y เราก็เหมือนกันนะเราก็จะตัดแต่งตำแหน่ง นะครับให้กึ่งกลางอาจจะได้เท่าๆกันเป็นแนวเดียวกันสวยงามมากอ่า ต่อไปเราก็จะไปเอาวิดีโอใช่ไหม เราคลิกองค์ประกอบนี่นะครับเราจะไปเอาวิดีโอกัน เราก็จะไปเลือกตรงคำว่าวิดีโอนี่วิดีโอดูทั้งหมด ผมก็จะไปพิมพ์หาค้นหาคำ smoke นะครับเป็นควันกลุ่มควันนะ smoke effect ก็ได้ smoke เฉยๆเวลาเลือกรูปนะครับพยายามเลือกเนี่ยขนาดนี้เนาะขนาดพอดีกับตัวอักษรนะถ้าขนาดนี้มันจะโหลดนานนะครับผมก็จะเอาขนาดนี้เป็นแนวตั้งเนี่ยนะครับเราก็ลากมาปล่อยวางไว้ ปล่อยวางไว้ ปล่อยวางไว้เสร็จละนะครับลองดูเต็มหน้าจอจะสวยงามขนาดไหน โอ้โห ปรบมือให้เลยนะครับปรบมือให้เลย นะครับสวยงามเพราะนั้นเราสามารถที่จะนำภาพมาใส่ตัวอักษรนำวิดีโอมาใส่กับตัวอักษรอย่างง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋านะครับถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามคลิปดีๆจากครูวัยเก๋าต่อไปนะครับสวัสดีครับ